หลังจากทำเลเซอร์นะคะ ของน้องโอมเราก็ทำเป็น FX laser เพื่อกระชับรูขุมขนแล้วก็น้องโอมมีเรื่องของหลุมสิว แล้วก็ทำ subcision ช่วยด้วย เนื่องจากว่าในบางจุดเนี่ยเป็นหลุมค่อนข้างลึกและใหญ่ เราก็จะทำ subcision ช่วยให้มันตื้นขึ้น
ครับ
ได้เร็วขึ้น
ขอบคุณนะครับคุณหมอ
อาจจะมีอาการช้ำอย่างที่เห็น มีอาการช้ำได้ก็ประมาณ 1 สัปดาห์ ก็ค่อยๆหายไปจ้ะ
ก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆฟื้นฟูขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาหลุมสิวหรือว่าหลุมขนกว้างนะครับเจ้าตัว FX Laser เนี่ยสามารถตอบโจทย์ตรงนี้มากๆเลยนะครับที่ CLB Clinic นะครับอย่าลืมมาดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ